ดีค่ะ เพื่อนเพื่อน มื้อนี้แม่สิพามาไอ้เฮ็ดหน่อไม้ดองเนาะจ้าหน่อไม้ดองคือ คือแม่ตัดหน่อไม้มาเนาะพอตัดหน่อไม้มาแล้วก็มาเหลาทำหน่อไม้ดองแผ่น เฮ็ดหน่อไม้ดองแผ่นเนาะจ้านี่นี่เป็นเป็นแผ่นแบบนี้เนาะจ้าเนาะนี่นี่เป็นแผ่น
ไหน ซาวเพิ่นเบิ่งดู อันนี้ซอยเรียบร้อยแต่เมื่อวานนี้
เออซอยเรียบร้อยแล้วจ้าซอยเรียบร้อยแล้ว
อืมบ่ได้เบิ่งตอนซอยเนาะก็บ่ยาก
แล้วก็ จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปคลิปหลังแม่สิซอยให้เบิ่งเด้อ แต่ว่า
บ่ยาก
เออจ้าบ่ยากบ่ยากวันนี้คลิปนี้นั่นแม่ซอยแล้วแม่ก็เอามาพอเขาซอยแล้วเนาะจ้าเขาก็เอามาแช่น้ำแช่น้ำเกลือเนาะเอาเกลือใส่
ทุกคนก็
เกลือใส่ก็อย่าเค็มโพดจ้าพออ้อยมอยแล้วก็แช่ไว้อันนี้คือสองคืนเนาะจ้านี่ อันนี้คือสองคืนเนาะ นี่แช่ไว้สองคืน แช่ไว้สองคืนบัดนี้แม่สิมาเอาขึ้นเนาะจ้าสิมาเอาขึ้นมาล้างน้ำแล้วก็ ก็เฮ็ดเฮ็ดสูตรสูตรของแม่นี่ก็คือบ่ดำเนาะจ้ากินได้โดนเนาะจ้าไว้ถ้าแกง นี่จ้าคอยเบิ่งได้จ้า นี่แม่สิเอาออกมาไว้ นี่ ให้ให้สะเด็ดน้ำเนาะจ้า น้ำที่แช่ไว้เนาะ น้ำที่แช่ไว้สองคืนแล้วจ้า ผู้ใดมักอ่อนก็แช่ไปสามคืนก็ได้ผู้ใดมักแข็งคืนหนึ่งก็ได้จ้าแล้วแต่แล้วแต่เฮามักเนาะแต่แต่ละบุคคลสิมัก นี่จ้าเฮ็ดหลายได้จ้านี่หน่อไม้สี่หน่อใหญ่ๆ
หน่อไม้อิหยังก็เฮ็ดได้หมดติยาย
หน่อไม้อันเฮ็ดได้จ้าหน่อไม้ขมแบบหน่อไม้ป่าก็เฮ็ดได้อันนี้หน่อไม้ไผ่กินซุงจ้า
อืมมีหยังก็เฮ็ดมันเถาะมีหยังก็เฮ็ดได้หมด
ไผ่กินซุงจ้าเฮ็ดได้หมดเฮ็ดได้หมดอันนี้ไผ่กินซุง ไผ่กินซุงนี่ก็คือมันบ่ขมโพดนะจ้า แล้วก็ ก็คือเฮาโอ๊ยตาย
อือ
หนักเนาะจ้ามันหนัก อ่ะอันนี้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็มาล้างออกเนาะจ้าเอาน้ำธรรมดาล้าง เอาน้ำธรรมดาล้าง
อืม
นี่ที่เขาทำ ล้างน้ำแล้วจ้าล้างน้ำเดี๋ยวก่อนเด้อล้างน้ำ ตักน้ำลงมาล้างล้างจักสองสามน้ำแล้วจ้า ล้างน้ำขมน้ำนั่นมันออก เขาแช่น้ำ แช่น้ำใส่น้ำเกลือแล้วก็เขาเอามาออกจังซี่เขาก็เอาน้ำขมมันออกจ้าให้สะเด็ดน้ำดีๆ นี่ นี่ ลงให้สะเด็ดน้ำ โอ้งามจ้างาม
เฮ็ดเฮ็ดแค่นั้นให้เพิ่นเบิ่ง
อ่อนนุ่มดีอ่อนนุ่มดี จ้ะ
อืมสะเด็ดน้ำแล้ว
จ้ะ สะเด็ดน้ำแล้วเนาะจ้ะเนาะ
แม่ไปยกเอาไว้พุ่น เทรวมกัน
เทน้ำออก
นี่ล้างสะอาดแล้ว อืม
จ้ะเดี๋ยว ล้างอีกน้ำหนึ่งจ้ะ ล้างอีกน้ำหนึ่ง ล้างอีกน้ำหนึ่งคือว่าไผ่กินซุงนี่มันบ่มันเป็นหน่อไม้หวานไปน้ำเนาะจ้ะมันบ่ขมบ่ขมหลาย เขาก็ล้างสองน้ำก็ได้สองน้ำสามน้ำแล้วแต่จ้ะอันนี้แม่สิล้างสองน้ำนะจ้ะ สองน้ำ
บีบๆเนาะ
คืนอ่าอ่า นี่เฮ็ดบ่ยากจ้า กินได้หลายเดือนจ้าเป็นปีก็ได้บ่ดำได้จ้าบ่ดำ
นี่เด้อค่ะ ขาวจั๊วะเลย
อืมแซ่บแม่เฮ็ดซุปีจ้าแบบนี้ แกงกะทิแกงกะทิ
ขาวจั๊วะเลย
เอาไปแกงกะทิจ้าแกงกะทิอ่าเดี๋ยวก่อนจ้ารอแป๊บนึง
ขาวๆเด้อจ้าเห็นบ่
ล้างภาชนะให้สะอาด
ขาวจั๊วะๆเลย อืมมาเทลง
ภาชนะให้สะอาดอ่าเทลงจ้า เอาเทลงไปบัดนี้เฮาสิเอาเด้จ้าบัดนี้สิเอาใส่อันนั้นเฮาก็ผสมเฮาก็สิเอาเกลือเอาเกลือมาคั่นนะจ้าโอ้ย
ใส่เท่าใดยาย เกลือน่ะ
อันนี้ อันนี้คือ
ยายกะเอาติ
กะเอาจ้าบ่บ่มีอันนั้นดอกบ่มีสูตรตายตัวแบบว่าเฮากะเอา แล้วก็เฮาก็คั่นจ้ะคั่นคั่นแบบนี้
เฮ็ดแบบนี้แล้วเอาไว้แบบใดบัดนี้ยาย
คั่นให้มันเข้ากันจ้ะ
เก็บแบบใด
เก็บแบบใดวะติเดี๋ยวแม่แม่สิเอาโหลมาใส่แม่ล้างโหลไว้แล้วได้จ้าอืมล้างโหลมาใส่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาโหลก็ได้จ้าแป๊บนึง
ใส่โหล ขาวๆเด้อจ้า นี่ยายเลาคลุกกับเกลือแล้วเด้อจ้ะ เกลือก็ประมาณ เรากะว่าพอดีล่ะค่ะ บ่แม่นสิเค็มโพด จางโพดเนาะ เป็นการกะคะเนเอา บ่แม่นได้ตวงเนาะค่ะ คือความชำนาญของแต่ละคนเนาะค่ะ
จ้ามาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้ว จับใส่โหลเลยอ้าวคั่นแล้วได้ทีแล้วนะจ้า นี่เอาใส่โหลอ่ะนี่จ้าใส่โหลพลาสติกนะจ้าโหลแก้วก็ใส่ได้ อันนี้เขามีโหลพลาสติกเขาก็ใส่โหลนี่ งามบ่จ้างามบ่กินแผ่น สวยงามมากสวยงามมาก
งามงามขาวจั๊วะเลย
แกงกระแซบจ้าอ่อนนุ่ม
บัดนี้ยายใส่โหลแล้วละ ยายเอาน้ำหยังใส่
อันนี้คือว่าเขาใส่โหลแล้วเขาก็เอาน้ำเอาน้ำฝนจ้ะเอาน้ำฝนหรือว่าเอาน้ำกินเท่านี้แหละจ้ะ
อ๋อ น้ำที่เรากินธรรมดาเนี่ย
เออเอา จ้าเอาหยอดจักน้อย เอาหยอดจักน้อยแล้วก็
อ๋อ น้ำที่เราคั้นนี่ก็เอาเลย
จ้าจ้าได้ได้น้ำคั่นนี่แหละจ้าดีน้ำคั่นแล้วเขาก็บัดนี้เขาก็เอาน้ำไอเอาน้ำกินมาผสมจักน้อยก็ได้จ้านี่ให้มันให้ให้ให้มันขึ้นมาประมาณนี้ขึ้นมาประมาณนี้ก็พอนะจ้าเนาะอันนี้แม่สิเอานะ
เอาน้ำใส่ให้มัน
จ้า
เอาน้ำมาใส่ให้มันเกลือท่วมพอดีเนาะ
ให้มันท่วมบ่ให้มันดำนะจ้าให้มันท่วมจ้าแล้วก็เอาเกลือลงอีกหน่อยนึงแล้วก็คือจบนะจ้าคลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละเนาะจ้าเนาะเอาลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อแม่คิดว่ามันแซ่บนะจ้าบ่เสียนะจ้าเนาะ